ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของโง่มูลเมียสี Ucพระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ก็มี FC โทรมาถามข่าวหลายว่าระบบการจัดการเลี้ยงงัวอยู่ตรงหน้านี่ เป็นแบบใดประมาณใด อันนี้ผมที่ รีวิวของผมนะครับพี่น้องครับนี่ครับระบบการจัดการของผม ผมก็เจาะน้ำแล้วครับพี่น้องครับลงทุนเจาะน้ำ4 นิ้วนี่ก็เจาะบ้านของผมเจาะ 4,000 ครับพี่น้องครับ ก็บ่รู้ว่าเฉดเดือนเจาะเท่าไหร่ บัดนี้ผมก็ เอาความสบายครับพี่น้องครับซื้อแซมเบิร์ดเครื่องแรงมาใส่ครับพอได้ดูดให้งัวกินครับแล้วก็ใส่เครื่องแปลงไฟนี่ครับเครื่องแปลงไฟตัวนี้ ผมซื้อมาในราคาสั่งมาในเน็ตครับพี่น้องครับในราคา 1,300 บาทครับพี่น้องครับ แปลงไฟฉีดแบตรถสตาร์ทรถก็ปั่นแปลงไฟมานี่ครับพี่น้องครับน้ำก็ไหลดีเด้ครับพี่น้องครับน้ำก็ไหลดี ผมก็ 4-5 มื้อแล้วครับจังได้ลงมาดูดทีนึงครับพี่น้องครับ ผมก็หาภาชนะมาร่องไว้ คือว่าสูบทีนึงให้มันได้อยู่ เป็นอาทิตย์อะครับพี่น้องครับเป็นอาทิตย์ นี่ครับแต่ว่าช่วงหน้าหนาวมันก็ระเหยไว้เนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็หาแนวร่องไว้ครับพี่น้องครับ ซึ่ง โอ่งแดงทึ่งถังทึ่งกระคุ ทั้งพุ่นก็มีครับพี่น้องครับนี่ครับระบบการจัดการของผมครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่าง ผมก็บ่ได้ผูกล่ามงัวครับผมก็ล้อมรั้วไฟฟ้าไว้ครับพี่น้องครับล้อมรั้วไฟฟ้า แล้วก็ กระแสไฟนี่ถ้าสิเว้าตรงๆก็ปล่อยได้2 มื้อแรกแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้มามื้อที่3ที่4ก็บ่ต้องปล่อยไฟก็ได้ครับก็ซ่อมมึงอาการงัวตัวใด มันบ่ดื้อมันก็บ่ออกไปเด้ครับพี่น้องครับ ก็ส่วนน้อยดอกครับมันสิออกครับพี่น้องครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในหัวที่ผูกพลาสติกไว้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับของคอกเฮาครับคอกเฮาก็บ่แม่นฟาร์มใหญ่มาแต่ไสดอกครับพี่น้องครับเป็น คอกน้อยๆแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับพี่น้องครับนี่ครับระบบการจัดการ นี่ครับก็ลงทุนอยู่ครับพี่น้องครับแซมเบิร์ดผมก็ซื้อมาเครื่องแรงร่วมทอร่วมหยังก็ 5,000 กว่าบาทครับจอน้ำ 4,000 ประมาณ10,000นี่แหละครับพี่น้องครับตั้งตัวแปลงไฟพร้อมเด้อครับพี่น้องครับประมาณหมื่น นี่ครับ หมื่นเนี่ยเอา 12,000 ไปครับพี่น้องครับ 12,000 ลงทุนแต่ว่าท่านก็ต้องมีรถยนต์มาปั่นไฟพร้อมครับพี่น้องครับถ้าบ่มีรถยนต์ก็ต้อง มีโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องครับอันนี้ผมเอารถยนต์ปั่นเนาะครับพี่น้องครับว่าผม บ่มี สระรองรับน้ำพอสิได้ปั่นโซลาร์เซลล์ยังมือยังเว้นครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆก็ลองไปเฮ็ดแบบผมมั้งครับพี่น้องครับเลี้ยงแบบบ้านๆครับแต่ว่า อาหารการกินก็ ถือว่า โอ้เลี้ยงดีครับพี่น้องครับยามแลงให้กินข้าวโพดครับก่อน พอถ้าเขาคอกเราผมก็เอาข้าวโพดกับห้ำให้กินทั้งงัวเลี้ยงงัวขายครับพี่น้องครับนี่ครับผมหาภาชนะมาร่องไว้ ย่ามสูบกะประมาณอาทิตย์หนึ่งมาสูบทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้ครับระบบการจัดการของคอกเฮาครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวที่นำ เข้ามานี่ พอเราเข้ามาคอกปุ๊บผมก็ได้ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงครับพี่น้องครับ หลักๆเลยครับพี่น้องครับ ฉีดให้ทุกตัวครับพร้อมเอาไปเลี้ยงเลยเด้อครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ อยู่น้ำเฮานี่ มียาถ่ายพยาธิยาบำรุงมาไว้อยู่แล้วครับซื้อมาไว้เป็นประจำของของนี่ครับผมเอาอันนี้มารองรับน้ำไว้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับก็ฝากเป็นแนวทางครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆฝากเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับก็ลองเห็นมั้งครับเพื่อความสำบายบ่ได้หามน้ำหามหนองออกมาตะบ้านเนาะพื้นที่ห่างไกลการไฟฟ้าอยากหัวไว้ทงหน้าครับพี่น้องครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวครับ ให้เมืองน้ำไหลครับพี่น้องครับเส้นเบิร์ดเครื่องแรงนี่ก็ไหลแห้งเด้ครับพี่น้องครับนี่ครับสำน้ำประปาเขาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับไหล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 แห้ง สูบข้าวเดียวก็เต็มเหมือนแล้วครับมูที่ร่องรับไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ่งนี่ก็ไว้ตักให้กินย่ามฉุกเฉินนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ